อัสสลามุอะลัยกุมค่ะนะคะสำหรับวิชาคณิตศาสตร์นะคะ วันนี้จะเรียนเรื่องการหาตัวหารร่วมนะคะ แล้วก็การหาหรมนะคะ หายังไงนะคะ หานักเรียนก็อาจจะได้เรียนผ่านมาแล้วนะคะ จุดประสงค์ของการเรียนนะคะ ก็คือนักเรียนสามารถหาตัวหารร่วมของจำนวนนับตั้งแต่ 2จำนวนขึ้นไปนะคะ แล้วก็หาตัวหารร่วมมาก หรือหรมของจำนวนนับเหล่านั้นได้นะคะ ทีนี้เราเรียนแล้วใช่ไหมคะ ตัวประกอบ ทีนี้เราเอาตัวประกอบการรวมกลุ่มของตัวประกอบทำยังไงใช่ไหมคะอันนี้เป็นแบบฝึกหัดที่นักเรียนได้เรียนมาแล้วนะคะ ทีนี้ดูตัวอย่างค่ะ ขอผ่านไปไวๆเนาะนะคะทีนี้ค่ะ ตัวประกอบของอะไรคะ นักเรียนเห็นไหมจำนวนเลขคือ 16 นะคะ และ 20 นะคะ ตัวประกอบของ 16 ได้แก่อะไรบ้าง ได้แก่ 1 2 4 8 และ 16 ส่วนตัวประกอบของ 20 ได้แก่อะไรบ้างคะ 1 2 4 5 10 และ 20 นะคะ ตรงนี้เขาได้อธิบายไว้ว่ายังไงคะ ตัวประกอบร่วมที่มากที่สุดของ 16 และ 20 คือเลขอะไร คือเลข 4 นะคะทำไมเขาพูดแบบนี้นะคะ เพราะ 16 และ 20 มีตัวประกอบร่วมกันกี่ตัว นักเรียนสังเกตวงกลมสีฟ้าค่ะ มีกี่ตัวคะ มีเลข 1 ใช่ไหมคะ มีเลข 2 และเลข 4 ทีนี้มากที่สุดก็คือจำนวนไหนนั่นเอง เลข 4 ดังนั้นตัวประกอบร่วมที่มากที่สุดของ 16 และ 20 ก็คือ 4 นะคะ เพราะฉะนั้นตัวประกอบร่วมที่มากที่สุดเราจึงเรียกว่าตัวหารร่วมมากใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นตัวหารร่วมสรุปอีกครั้งหนึ่งตัวหารร่วมของ 16 คือ 1 2 4 แต่ตัวหารร่วมที่มากที่สุดของ 16 และ 20 คือ 4 นั่นเองนะคะ นักเรียนพอจะเข้าใจนะคะทีนี้ แบบฝึกหัดนะคะ แบบฝึกหัดที่นักเรียนจะต้องมีนะคะ วันนี้นะ ก็คือแบบฝึกหัดที่อยู่ในหน้าเท่าไหร่เอ่ย นะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูแบบฝึกหัดนะคะ ว่ายังไงเอ่ย นะคะ ขออนุญาตแบบฝึกหัดอยู่ในหน้าที่เท่าไหร่คะ หน้าที่ 13 และหน้าที่ 14 นะคะ มีอยู่ด้วยกัน 2 หน้า ตัวอย่างของการหาหรมของจำนวนนับนะคะ ตัวอย่างมีจำนวนของหรมของอะไรเอ่ย 21 และ 42 เพราะฉะนั้นนักเรียนจะต้องหาอะไรก่อน นักเรียนจะต้องหาตัวประกอบของ 21 และ 42 ก่อนนะคะ ตัวประกอบของ 21 ได้แก่อะไรบ้าง อะไรล่ะ ที่เอามาหาร เอามาคูณกันแล้วได้ 21 นะคะ หรือว่าหารแล้วได้ หารได้ หาร 21 ได้ ก็ได้แก่อะไรนะคะ ได้แก่ 1 3 7 21เราหาตั้งไว้แล้ว ต่อไปเราหาตัวประกอบของ 42 ใช่ไหมคะ 42 ได้แก่อะไรบ้าง 2 ใช่ไหมคะ 1 2 3 6 7 14 21 และ 42 นะคะ สังเกตได้ว่า 1 ละ หารด้วย 1 ลงตัว หารด้วยตัวมันเองใช่ไหมคะ 21 ก็มี 21 1 42 ก็มี 1 กับ 42 นะคะ แล้วเราเปรียบเทียบสิคะว่าในตัวประกอบของ 21 และ 42 มีตัวประกอบร่วมกันกี่ตัวนะคะ มีเลขอะไรบ้าง มีเลข 3มีเลข 1 โทษค่ะ เลข 1 เลข 3 เลข 7 และ 21 ส่วนตัวหารร่วมที่มากที่สุดของจำนวนนับ 21 และ 42 คือเลขอะไร 21 นี่ค่ะ มาจากตัวนี้นักเรียนสังเกตนะคะ เพราะฉะนั้นดังนั้นหอรมของ 21 และ 42 คือ 21 จึงได้คำตอบที่เป็น 21 นะคะ ง่ายมากเลย โอเคนะคะ นักเรียนพอเข้าใจไหม นะคะ ถ้าลองเข้าใจแล้วอยากจะให้ลงมือทำด้วยตัวเองนะคะ เดี๋ยวครูจะอธิบายเพิ่มอีกข้อหนึ่งนะคะ ในคลิปวิดีโอต่อไปนะคะ